คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อีกหนึ่งช่องทางสำหรับการขอบคุณและเป็นการสนับสนุนการทำคลิปของอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมอยู่ช่อง แถวเดียวกันกับกดไลค์กดแชร์นะครับกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณแล้วก็สามารถซื้อสติกเกอร์ซื้อคำขอบคุณส่งให้อาจารย์เย่ได้เลยนะครับผมก็อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณสำหรับผู้ที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่นะครับผม อ่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้นะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ สิงหาคมนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม วันนี้ครับตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้วิ่งรูดสองครับผม วิ่งรูดเป็นสองนะครับ สี่ตัว หนึ่งเจ็ดสองหกครับผม วิ่งรูดสองนะครับสี่ตัวหนึ่งเจ็ดสองหกครับผม ต่อไปเราก็จะเอาหนึ่งเจ็ดสองหกมาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวครับแต่พอได้สามตัวเราก็จะเอามาตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดสองครับสี่ตัวหนึ่งเจ็ดสองหกนะครับผมตัดสามตัวได้หนึ่งเจ็ดสองครับ กับเจ็ดสองหกนะครับผม หนึ่งเจ็ดสองกับเจ็ดสองหกนะครับ เอามาตัดสองตัวครับผมก็จะได้สองตัวเด่นครับสองหนึ่ง สองหก สุดท้ายเลยสองเจ็ดครับผม สองตัวกันครับสองตัวกันได้หนึ่งเจ็ดครับผมกับ เจ็ดหกนะครับผมหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดหกนะครับแล้วก็ เลขเบิ้ลครับผมระวังเลขเบิ้ลนะครับวันนี้เลขเบิ้ลครับหนึ่งหนึ่งอ่าชุดเด่นมีสองหนึ่งนะครับผมเลขเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับผม ชุดเด่นมีสองหกครับเลขเบิ้ลจะเป็นหกหกครับผม แล้วก็ชุดเด่นมีสองเจ็ดครับผมก็เจ็ดเจ็ดด้วยนะครับผม พยายามกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ได้วิ่งรูดสองครับผม สี่ตัวหนึ่งเจ็ดสองหกครับสามตัวหนึ่งเจ็ดสองกับเจ็ดสองหกครับผม วิ่งรูดสองนะครับสี่ตัวหนึ่งเจ็ดสองหก สามตัวหนึ่งเจ็ดสองกับเจ็ดสองหกครับผม สองตัวเด่นครับสองหนึ่ง สองหก สองเจ็ด สองตัวกันหนึ่งเจ็ด เจ็ดหกครับ ระวังเลขเบิ้ลครับผมหนึ่งหนึ่ง หกหก เจ็ดเจ็ดครับผม สองตัวเด่นนะครับสองหนึ่ง สองหก สองเจ็ด สองตัวกันหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดหกครับผม ระวังเลขเบิ้ลครับหนึ่งหนึ่ง หกหก เจ็ดเจ็ดนะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ ยังไงบ้างครับมีตัวเลขตัวไหนที่ถูกอกถูกใจกันบ้างไหมครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ